อ่ะโอเค พี่วัดพูดถึงวันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์สงขลาด้วยค่ะ
ก็ปังอย่างสภาพที่เห็นนะฮะก็ไม่น่าเชื่อว่า เป็นการปลุกฟื้นนะฮะมิสแกรนด์สงขลากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเคย popular แล้วก็อาจจะเงียบหายไปสักพักหนึ่ง
อืม
แต่มีการประกวดกันอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามามีเองก็ ทุ่มเต็มความสามารถของเขานะฮะแล้วก็ต้องยอมรับว่าเรียนรู้กันไปทำงานกันไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทางคุณจันเพ็ญไม่ได้ขาดตกบกพร่องก็คือ
อืม
การใช้เงิน
อ่า
ชอบแกมากก็ตรงนี้แหละฮะแกบอกว่ามีเงินเท่าไหร่ก็จะใช้ให้หมดนะฮะแกบอกยังไม่หมดก็โอเคครับก็ดีใจด้วยครับสนุกครับสนุกฮะ
เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านมาจนถึง final นี่ก็คือเขาเรียกว่ามีดราม่ามีกระแสมาตลอดเลยสำหรับมิสแกรนด์สงขลา
ก็แกกำลังหัดขับอยู่ครับ <laughs> บางทีก็เฉี่ยวบ้างชนบ้างก็เป็นว่านะฮะทุกคนไม่มีใครที่จะ perfect ได้
อืม
ผมก็ได้คุยกับ คุณจันเพ็ญเมื่อวานนี้บอกว่า โอเคค่อยๆทำความเข้าใจกับบริบทของมิสแกรนด์บางทีแกอาจจะรู้สึกเกรงอกเกรงใจคน
อืม
บางทีแกอยู่รายล้อมนักการเมืองอยู่รายล้อมข้าราชการแล้วก็สังคมที่นี่อาจจะต้องพึ่งพารัฐอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้อธิบายไปแล้วว่า พลังของมิสแกรนด์พลังของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นพลังที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าประเทศเราจะถูกขับเคลื่อนในทุกๆรูปแบบก็เป็นเด็กรุ่นนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราจะต้องเปิดใจในเรื่องของการเมืองบ้าง
อืม
นะครับไม่ใช่เป็นความผิดของคุณจันเพ็ญนะแต่เพียงแค่ว่าด้วยความรู้สึกว่าแกรู้สึกว่าเกรงใจ
อืม
รู้สึกว่าไม่อยากรบกวนความรู้สึกของหลายๆคนที่มาร่วมงานผมก็เข้าใจ ในทุกรูปแบบแล้วส่วนเพลงที่ไปหยิบเพลงของอีกเวทีหนึ่งมาเนี่ย
อ่า
ก็พอได้ยินปั๊บก็ให้ทีมงานเช็คแล้วก็รีบคุยกันทันทีแล้วเราก็ได้ลบโพสต์ชุดว่ายน้ำทิ้ง
อืม
นะครับเป็นการยืนยันว่าโอเคเราไม่ qualify เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าแกก็จ้างทีมทีมหนึ่งซึ่งบอกชื่อบริษัทอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางทีมนั้นก็บอกว่าจริงๆแกไม่ได้ทีมไม่ได้เป็นแฟนนางงามทีมไม่รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เวทีนั้นใช้โอเคผมอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้นะแต่ว่า
ค่ะ
เหตุผลคือไม่รู้จริงๆว่าเพลงนี้ใช้
อ่า
เอามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วมาจับยำกันหลายเพลงและมันก็ออกมาในนาทีที่36นะฮะคือมันไม่ได้มาตั้งแต่ต้นน่ะนะฮะแต่ว่าต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาไม่รู้เขาขออภัยก็คาดโทษเอาไว้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รู้แล้วพลาดอีกเนี่ยเราก็อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าพลาดอีกครั้งก็คงไม่มีอีกแล้วก็บอกคุณจันเพ็ญว่าบางทีเราต้องเข้มแข็งพอนะที่เราจะปฏิเสธมันไม่ใช่ความผิดของเขาที่จะเรียนรู้แต่ว่าหน้าตาของเราก็ต้องรักษาครับ
ขออนุญาตถาม
คือเด็ดขาดสั่งลบเลย
เด็ดขาดเด็ดขาดก็ลบทิ้งเลยครับ
จริงๆพอโดนคาดโทษแล้วมันมีผลในการที่จะเป็นแบบ
ทางเราเป็นคนลบ
อ้าว PD ยอดเยี่ยมไหมคะ
PD ยอดเยี่ยมไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาหวังมากเลยอ่ะ
โอเคเราต้องเอาไปชั่งตวงวัดกันเนาะ
ค่ะ
ถามว่าถ้าลำพัง production แล้วเนี่ย ยังไงก็แบบ ถ้าวิ่งเป็นนักวิ่งก็ลดต้นคอกันไปมานะอาจจะเอาแบบหน้าอกเข้าเอาหัวไหล่เข้าเอาหัวเข่าเข้าก่อนแต่ว่าเราก็ต้องมาหักทอนกับเพลงที่พลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้เนี่ยเชื่อว่าคำถามก็คงจะบิดออกมาเป็นแนวการเมืองบ้างนิดหน่อย
บอสค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่อง
ก็
guest ศิลปินเมื่อวานหลายคนโยงเรื่อง ความเป็นบริบทของเวทีมิสแกรนด์กับศิลปินเมื่อวานอีกสองคน
อา
คือเอาจริงๆผมเองก็ ผมกลับก่อนผมก็ไม่รู้ว่ามีศิลปินนะครับสองท่านนี้เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รังเกียจหรือไม่เลือกซะทีเดียวว่าคนไหนมาได้คนไหนมาไม่ได้นะครับอันนี้พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแต่ว่าผมพยายามมองโลกไปในแง่อีกแง่หนึ่งคืออาจจะเป็นจริต นะฮะของวัย
อ่า
นะฮะของคนจัดหรือของกลุ่มเพื่อนที่อาจจะชอบแนวทั้งสองท่านนี้ แต่สิ่งที่ ผมรู้สึก ตกใจนิดนึงไม่ใช่ศิลปิน ตรงที่ว่าเขามาเล่นหลังจากเราเลิก นะฮะซึ่งแทบจะไม่มีใครดูเพราะอันนี้เป็นบทเรียนสำหรับการจัดงานว่าการลงทุนแล้วมันต้องให้เกิดความคุ้มค่า นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นศิลปินเนี่ย เรายังไม่ถึงขนาดแบ่ง 100% ทีเดียวถ้าศิลปินเหล่านั้นไม่เคยเอานกหวีดห้อยคอแล้วไปปิดถนนแล้วก็ไปประท้วงครับไม่เป็นไรครับ
เราทราบเรื่องนี้มาก่อนไหมคะว่าสองท่านนี้จะมีอยู่เวทีเมื่อวานนี้
ทราบแบบกระทันหันนะฮะทราบประมาณ2 วันทราบ2
ค่ะ
วันแต่ใจจริงว่าผมนึกว่ามาเล่นวันนี้ after party ได้มงกุฎแล้วผมก็ไม่ได้เช็คเมื่อวานนี้ผมเสร็จงานผมก็รีบไปก่อนนะครับก็เลยไม่ทันได้ดูไม่เป็นไรครับให้มันผ่านไปดีกว่าครับ
แต่เมื่อวานขออนุญาตถามที่รีบกลับมาได้หน่อยกับเพลงบนเวทีอะไรไหมใช่ไหมคะ
หน่อยครับ
<laughs> รู้สึกยังไงครับพอเปิดมาแล้วมันเป็น
วันนี้ ก็คุยกันบนโต๊ะเลยผมเป็นคนตรงๆผมบอกว่า มันไม่ใช่บริบทของแกรนเพราะแกรนต้องการผู้หญิงที่มันกระฉับกระเฉงต้องการเป็น new gen ต้องการแฟชั่นแนวใหม่แล้วต้องการเพลงที่มันล้ำยุค แต่ว่าเพลงที่สกอร์กันมาเนี่ยผมเข้าใจนะฮะว่าพยายามใส่ดนตรีที่เป็นดนตรี local ใส่เสียงอองไงที่มันแบบลักษณะเหมือนตะลุง
ค่ะ
ใส่เข้าไปแต่ว่าโดยพื้นฐานของคนสกอร์เพลงเนี่ยเขายังไม่เข้าใจว่าแกรนคืออะไรผมว่าอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นเจ้าเดียวกับที่ใช้เพลงที่ชุดว่ายน้ำอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าการประกวดนางงามจะต้อง ช้า เดินเนิบแล้วมันจะแสดงถึงผู้หญิงสูงศักดิ์และสวยงาม
เลย
ซึ่งก็เลยบอกบนโต๊ะว่าเปลี่ยนเพลงให้หมดวันพรุ่งนี้
วันนี้ไม่มีอ้าวเลย
ซึ่งก็คือวันนี้จะเป็นเพลงทำใหม่ไม่ใช่ทำใหม่หรอกครับ
เป็นเพลงของ
เอาเพลงใหม่ แล้วก็มา blocking กันใหม่ครับก็วันนี้ก็คงจะแก้ปัญหานี้ไป นะครับไม่ใช่ว่า พอเดี๋ยวพอของจริงแล้วมันจะช้าก็ไม่น่าจะช้าแล้วนะ จากการฟังบางเพลงก็ไม่น่าช้าแล้วครับ
แต่ว่าการ blocking เพลงใหม่หมดเลยใช่ไหมครับวันนี้
ผมไม่ได้ฟังแต่ว่าบอกให้แชมป์ช่วยดูแล้วบอกให้คนอื่นช่วยดูจริงๆเราไม่ใช่เป็นเจ้าของงานเราเป็นแขกแต่เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยบอกว่า เราจะรีบขอลิขสิทธิ์เพลงใหม่ ให้บริษัทของเราเป็นคนขอมันจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าไม่ถึง24 ชั่วโมงวันนี้ก็จะได้ฟังเพลงใหม่บรรยากาศช้าๆ18 คน1 ชั่วโมงไม่มีแล้วครับ
พี่วัดถามเมื่อกี้เมื่อสักครู่พี่วัดได้พูดไปมีการพูดถึงการเมืองขึ้นมาแล้วทีเนี้ยหลังจากที่พี่วัดได้มีการโพสต์ไปว่ามิสแกรนด์ปีเนี้ยก็คือเราจะมีการช่วยให้นางงามมาหาเสียงอันเนี้ยได้มีแบบมีพรรคการเมืองไหนติดต่อเข้ามาบ้างหรือยังคะ
ก็วันที่ 27 เรากำหนดแล้วนะครับมีนาคมทั้งวันที่โชว์ DC
อืม
ก็จะเป็นวันที่ 27 มีนาคมนะครับจะเป็นวันที่มิสแกรนด์ทั้ง77 จังหวัดนะครับ PD แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้าได้ฟรีแล้วเชิญสื่อมวลชนทุกๆสาขาทั้งบันเทิงและการเมืองนะครับเพื่อมาฟังวิสัยทัศน์ซึ่งเราจะรับได้ประมาณ 8 ถึง 10 พรรคนะตอนนี้ที่ยืนยันเพราะว่าเรารับ พรรคการเมืองในประเทศไทยมีทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ80 พรรค ไม่ว่าจะมีตัวตนไม่มีตัวตนไม่ว่าจะมีผู้สสหรือไม่ทั้งหมดเนี่ยลงทะเบียนเยอะมาก
อืม
นะตอนนี้ที่มาแน่ๆก็คือ เพื่อไทยนะขออภัยแล้วก็ติดต่อกลับมาแล้วก้าวไกล นะครับแล้วก็พรรค คุณสุดารัตน์อาจจะจำชื่อพรรคไม่ได้ขออภัยแล้วก็ ท่านเสรีพิสุทธิ์
อืม
นะรายชื่อเหล่านี้ก็คือมาแน่นอน 1,000,000% confirm มาแล้ว
อืม
นะแต่เดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งน่าจะเต็มแล้วทั้ง8พรรคครับ
พี่วัดค่ะทำไมปีนี้พี่วัดถึงอยากจะเปิดโอกาสให้กับพรรคการเมืองที่อาจจะแบบเขาไม่ได้มีแสงมาเพื่อแบบว่าเปิดในนโยบายพรรคเนี้ยค่ะ
คือมิสแกรนด์ของเราจะ X กัน <coughs> ในหลายรูปแบบ4 ปีมีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ขอ
อืม
X กับนักการเมืองด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าเราจะให้พรรคละ1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับแสดงวิสัยทัศน์ ที่อยากจะทำในอนาคตและอีก30 นาทีมิสแกรนด์แต่ละจังหวัดจะต้องจัดการแย่งกันถามเพื่อเอาแสงให้ตัวเอง
อืมอืม
พยายามนะครับเช่นจังหวัดนี้อยากได้แสงเยอะก็อยากถามใครก็ถาม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาถามอีกครึ่งชั่วโมงในแต่ละพรรครวมเป็น1 ชั่วโมง
หลักเกณฑ์นโยบายหลักๆที่พี่ณวัฒน์ต้องการ
ไม่ฮะต้องการอิสระให้ทุกคนได้พูดเพราะว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องไปลงเลือกตั้งทำไมถึงต้องเลือกคุณทำไมถึงต้องเลือกพรรคคุณ
อืม
นะครับแล้วพรรคคุณทำแล้วพูดแล้วมันจะทำได้ไหมเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย เวลาพูดปั๊บเนี่ยมันก็เวลาทำมันจะไม่ได้ทำแต่ถ้ามาพูดกับเด็กรุ่นใหม่อ่ะถ้าไม่ได้ทำอ่ะผมว่าเขาจะตามถอนงอกเอา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติที่จะทำให้เด็กเนี่ย คอยตรวจสอบพรรคการเมืองแล้วเราก็จะมีการถ่ายทอดสดตลอดเวลาในการที่เรามีการ แสดงวิสัยทัศน์และสอบถามครับ
เหมือนนางงามปีนี้ก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการเมืองในบ้านเมืองสังคมทุกอย่าง
ต้องรู้หมด ต้องรู้หมดเกี่ยวกับการเมืองเพราะปีนี้เน้นการเมืองนะครับบอกใบ้ได้เลยยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องการเมือง 1,000,000%แล้วเป็นเรื่องการเมืองที่สโคปแคบลงมาอีกก็คือเกี่ยวกับวาระในการเลือกตั้ง นะครับและปัญหาต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับสิทธิ์ของเราและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องถามแน่นอน 1,000,000% ครับ
พี่วัดกลัวกระแสที่มันจะต้องมีแบบว่าเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยไหมคะ
เอาเป็นเรื่องปกติต่อให้ถามเรื่องมดเรื่องแมวก็มีคนชอบแล้วมีคนไม่ชอบ ไม่เป็นไรครับเราถือว่า เราทำในสิ่งที่เราเป็นคนไทยและมีหน้าที่ เราไม่ได้บล็อกใครแต่เราถามเพื่ออยากจะเห็นลักษณะของเขาและอยากจะเห็นในสิ่งที่เขาพูดเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นการที่เราทำหน้าที่ของเราแล้วเราไม่เคยนึกกลัวใครเพราะเราไม่เคยไปก้าวล่วงใครขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของเขาและสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำให้เราได้หรือเปล่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับแล้วก็ไม่เคยนึกกลัวเพราะว่า ทุกที่ครับมีแฟนคลับทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลุยไปด้วยกันครับ
ทำไมมิสแกรนด์ไม่ตั้งพรรคเป็นของตัวเองล่ะคุณบอส
ก็อาจจะมีในอนาคตครับ
ก็แปลว่าพี่ณวัฒน์ก็คิดไว้อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ก็ ตอนนี้ก็เยี่ยมชมเพื่อนฝูงทุกจังหวัดก่อนนะ
ค่ะพี่วัดค่ะมาถึงเรื่องเบาๆกันบ้างกับดราม่าก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นกับการคัดเลือกนางงามบางจังหวัดไปแสดงซีรีส์ค่ะ
อ๋อซีรีส์ผมให้ คนผลิตนะครับก็คือทางบอสก็เป็นผู้กำกับ ผมบอกให้เขาเลือกได้เลยตามอัธยาศัย ผมไม่ได้เป็นคนทำทุกอย่างนะฮะแต่ผมให้ไอเดียว่าไปดูเลยจังหวัดที่เขาแบบได้ผู้ชนะแล้วนะก็จัดการเลือกตามอัธยาศัยเช่นคุณเห็นใครคุณชอบใครใครมาให้คุณเห็นหน้าบ่อยบนโซเชียลก็เอาไปได้เลยผมไม่หมายเพราะว่าส่วนนี้มันไม่ได้ทำให้เกิดคะแนน คะแนนจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1มีนาคมวันที่1เราจะเปิดโหวตเพราะฉะนั้นปีนี้เราจะเริ่มต้นเร็วกว่าปกติ1เดือนโดยที่เราจะอยู่ในโซเชียลกันจะมีบางคนที่ถูกคัดให้มาเจออิงฟ้าจะมีบางคนที่จะถูกคัดให้เข้ามาร่วมงานกับเราบางส่วนก่อนจะมีบางคน ที่จะต้องมาทำกิจกรรมบางอย่างแล้วก็ทุกคนจะต้องมาเสพเกี่ยวกับเรื่องการเมืองกับหัวหน้าพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นจะมีการโหวตจะมีการตามหาจะมีการเล่นกระแสกันตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไป1มีนาคมแล้วเจอกันจริงๆตัวเป็นๆวันที่3เมษายนครับ
อันนี้คือบอสเป็นการการันตีว่าการเลือกนักแสดงในนางงามในบางจังหวัดไม่ใช่บอส choice แน่นอน
ไม่เพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง20กว่าจังหวัดเรายังไม่เปิดเกมแต่ว่าเราเอาพวกเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ใน production นิดนึงเพราะว่า ผมเป็นคนพูดตรงๆว่า เราจะได้ดู episode แรก EP แรกภายในสิ้นเดือนกุมภา และมีนาทั้งเดือนเมษาทั้งเดือนเพราะฉะนั้น คนที่มีวัตถุดิบดีคนที่อยู่ในกระแสก็ต้องเป็นคนที่กำลังต่อสู้ นะในช่วงเมษายนเพราะฉะนั้นเราจึงหยิบกลุ่มนะครับที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในนี้เองเพื่อแน่นอนครับธุรกิจมันก็คือกระแสนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับสาบานได้ผมไม่ได้มายเพราะน้องไม่ได้เล่นเยอะ น้องเล่นเป็นผู้เข้าประกวดก็อาจจะมีต่อล้อต่อเถียงนิดหน่อยแต่สุดท้ายใครชนะคุณก็รู้ อิงฟ้า
วัดครับ
พี่วัดค่ะ
ตามเรื่องเนี่ยเรื่องมันต้องชนะครับ
กรณีแบบนี้เราได้มีทำหนังสือไปกับPD แต่ละจังหวัด
ไม่มีครับเพราะว่ายังไม่ครบ77จังหวัด
อืม
อันนี้เขาเรียกว่านอกรอบ แล้วก็ให้เขาอิสระดีผมว่ามันดีนะครับทำให้เขารู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
มันต้อง active ตัวเองตลอดเวลาบางคนเนี่ยมงแล้ว มาบ่อยมากบางคนมงแล้วบางทียังไม่เห็นนะฮะก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วนะครับนางงามมิสแกรนด์ปีนี้ หยุดทำศัลยกรรมได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเราจะเล่นเกมกันอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องเจอกัน
อืม
เดี๋ยวแผลมันไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือนนี้ <coughs> ไม่น่าจะทัน
อืม
นะครับหยุดทำได้แล้วครับ
การที่นางงามออกงานแบบว่าในแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยมันมีผลไหมครับพี่ณวัฒน์
มีผลครับ
กับคะแนนที่แบบอะไรในสายตาเราอะไรเงี้ยครับ
มันไม่ได้มีผลคะแนนแต่มันมีผลในการ motivate ก็คือการโน้มน้าวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราเจอใครเราก็มีโอกาสได้ดูเขาเยอะ
อืม
เราเห็นใครเราก็มีโอกาสมองเขาบ่อยขึ้น
อืม
และเราก็สามารถที่จะพิจารณาเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะมั่นใจ ว่าเขามีของดีเขาจึงมาในหลายๆบริบท
ค่ะ
ผมรู้ว่าบางคนวางแผนมาเปลี่ยนทรงผมมาให้ดูเปลี่ยนชุดมาให้ดูนะครับทำนู่นทำนี่ มันเป็นการขายสินค้าของเขา ให้กับพวกเราได้ดูทุกคนซึ่งสื่อมวลชนก็ได้เห็นด้วย
อืม
แน่นอนนะครับสื่อได้สัมภาษณ์สื่อได้ล้วงความลับสื่อได้พูดคุย ก็ย่อมเข้าใจเขามากกว่าคนที่เราไม่เคยเห็น
แปลว่าพี่ณวัฒน์ก็ได้เห็นแสงของแต่ละน้องๆในแต่ละจังหวัดที่
ก็นั่นสิฮะยืนอยู่น่าจะแสงเพียบเลยนะฮะแถวนั้นก็น่าจะมีด้วยก็
พี่วัด
ปีนี้มันจะเป็นปีที่ผมว่า ผู้เข้าประกวดจะกดดัน
อืม
ผมก็รู้ว่าเขากดดันเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่แบบ ค้ำคออยู่มีอิงฟ้ามีชาลอตมีไฮดี้มีทุกคนที่ค้ำคออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่เขาจะก้าวข้ามคนเหล่านี้
ยิ่งกว่านั้น
ให้สปอตไลท์ไปที่เขาจริงๆ
อืม
เขาคงไม่ใช่ลูกไล่ลูกตามของอิงฟ้าเขาคงไม่อยากเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่าไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วอิงฟ้าก็กลายเป็น star ใหญ่แล้วเขาก็กลายเป็นแบบ เป็นทีมริ้วล้อตามกันไปคงไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ยากตรงที่ว่าทำอย่างไรเขาจะเปลี่ยนแสงให้ไปส่องเขาในบางอีเวนต์แล้วไม่ต้องส่องอิงฟ้า
อืม
มันจะยากมากซึ่งคนคนนั้นจะต้องฉลาด
อืมเหมือนเป็นการแอบ
และก็จะต้องเล่นเกมเป็นและก็จะต้องเล่นละครซ้อนความจริงให้ได้
ตอนนี้
เหมือนเป็นการแอบส่องพฤติกรรมนางงามไกลๆไหมคะว่านางงามแต่ละคนเวลาออกงานพฤติกรรมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกติแต่เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเราเจอเขาแป๊บหนึ่งแบบนี้ เขาจะไม่ค่อยหลุด
อืม
เขาจะระวังมาก เดี๋ยวพอเข้ากองจริง ๆ วันที่3เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีหลุด เพราะว่ามันอาจจะมีเวลาเหนื่อย เวลาพี่เลี้ยงมาหา เวลาของขาด เวลาเสื้อผ้าไม่พอ เวลากินไม่ได้ เวลานอนไม่หลับ เวลาท้องเสีย เวลาหงุดหงิด เวลาไม่จอย มันจะมีพิรุธแต่ตอนนี้
เห็นตัวตนมากขึ้น
อืม
ยังไงก็สวย ยังไงก็ชายครับผม
พี่ณวัฒน์คะขออนุญาตถามอย่างการแบบให้สัมภาษณ์นักข่าวอะไรอย่างเงี้ย สื่อมวลชนมีผลกับ แสงที่พี่ณวัฒน์จะต้องการไหมครับแบบว่า
แนนนิยม
คะแนนนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสื่อ
เอา มันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กมาก ส่วนสำคัญคืออะไรรู้ไหม คุณทำอย่างไรให้คนไทย ที่ไม่ใช่กลุ่มแฟนนางงาม LGBT กลุ่มเก่า
อืม
ได้ชอบคุณ ได้หลงรักคุณ ได้รู้จักคุณ ได้เรียกคุณ ทั้งที่ เขาอาจจะไม่รู้จักนางงาม หรือไม่ได้ชอบนางงามมาก่อน ตรงนี้เป็นสำคัญมาก เพราะว่าเราอยากได้คนกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเราบอกโจทย์ชัดเจนนะครับว่าเราต้องการขยายกลุ่ม
เปิดตลาดใหม่
เพราะฉะนั้นตลาดใหม่ไม่ว่าจะเป็นชายแท้ ชายแท้เขาดูนางงามกันไหม
ชายแท้ดูนางงาม
ดู ดูนางงาม
ก็นี่ไงคะชายแท้ยืนอยู่นี่แหละค่ะ
<laughs> ชายแท้จริงๆ ไม่ใช่ชายแท้เตะบอล
ไม่ใช่ชายแท้เล็บเจล
<laughs> ชายแท้จริง ๆ ที่ดูนางงาม หรือคนวัยกลางคนจนถึงสูงวัย
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเคยดูละครหลังข่าว ใช่ไหมฮะ เคยดูรายการ comedy ตลก เป็นไปได้ไหม ที่เขาจะมาดูนางงามแล้วเขารู้สึกตลก รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกเป็น นางงามมันเหมือนดารา
อ่า
มันเหมือนดาราเหมือนดารา เคยดู อุรุษยา เคยดูอ้ำพัชราภาแล้วเขารู้สึกดูคนนี้ก็คล้ายๆกัน
อืม อืม
เนี่ยแหละครับคำว่า star ครับ ครับผม
อีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เดี๋ยวกำลังจะเตรียมจัดแถลงข่าว MGI Hall ยังไงคะพี่วัด
คือ โอ้โห
เห็นเปิดฮอใหญ่เลย
ค่ะ
เจอกันวันที่
เออ
21 นะ เจอกันในวันที่ 21 ก็ฝากเรียนเชิญด้วยนะครับ วันที่ 21 ก็มีการเปิดฮอลล์ใหม่ MGI Hall นะครับ ก็เปิดเบาๆ เล็กๆ ก็หลายคนก็คงทราบแล้วนะครับ เราก็มีสถานที่ตั้งของเรา ใครที่อยากจะเช่าฮอลล์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เราก็เข้ามาดูแลทั้งหมด 100% จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นต้นมา แล้วก็จะมีการแถลงคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตCharlotte Possible เป็นไปได้สำหรับชาลอตเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยววันที่ 31 มีนาคม จะจัดแถลงข่าววันที่ 21 นี้เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีการ soft opening สำหรับนะฮะ Show Me Love นะในวันที่ 21 มี 3 งาน
อืม
ซึ่งเราจะเริ่มฉายจริงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ EP แรกดูฟรี ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมในโรงภาพยนตร์ก่อนจะ EP 2 เริ่มครับ
พี่ณวัฒน์ครับเป็นการซื้อขาดหรือการเป็นเช่ายาวครับ
โอ้ยรายละเอียดผมขออนุญาตยังตอบมากไม่ได้
ตอบ
ต้องขออภัยเพราะว่ามันอยู่ใน
วันที่ 21
filing นะครับ เอาเป็นว่าผมดูแลโอเคไหม
เปลี่ยนชื่อฮอเลยครับ
เห็น
เช่าได้จ่ายบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนค่าเช่าจ่ายที่นี่เลยฮะ โอเคนะ
อัน พี่วัดจะมีการเปิดออฟฟิศใหม่ด้วยไหมคะเห็นว่าแบบเหมือน
ก็ตอนนี้ก็ไปอยู่2ที่ครับที่ออฟฟิศใหม่ก็อยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็กำลังมองหาออฟฟิศใหม่เปล่าๆอีกอันหนึ่ง นะครับจะทำให้มันมาตรฐานมากขึ้นครับ